สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับเราจะเล่าความเป็นมานะครับของเสื้อยืดที่ผลิตจากขวดพลาสติกนะครับ เสื้อยืดที่ผลิตจากขวดพลาสติกนะครับคือการนำขวดพลาสติกธรรมดานะครับที่มักจะทำมาจากโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตนะครับหรือ พี อี ที นะครับขวดที่ใช้แล้วนำมารีดให้แบนและนำเข้าสู่โรงงานนะครับในรูปของแผ่นแบนๆขวดพลาสติกจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆนะครับแล้วทำความสะอาดในอ่างสารเคมีละลายฉลากกาวและกาวทิ้งนะครับส่วนที่เหลือนะครับถูกนำไปฟอกให้ความร้อนจนให้น้ำทั้งหมดระเหยไปนะครับ ให้ความร้อนส่วนผสมของพลาสติกจนได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับจนละลายนะครับของเหลวพลาสติกไหลผ่านตัวกรองนะครับซึ่งเป็นเหมือนหัวฉีดสเปรย์นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะครับจะมีเส้นใยยาวนะครับจากนั้นเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะครับจะผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยืดให้ความร้อนหรือหลอมรวมนะครับและแยกมันออกไปจากผ้าฝ้ายที่อ่อนนุ่มนะครับเส้นใยกลายเป็นมาเป็นเนื้อของโพลีเอสเตอร์ในที่สุดพร้อมนำไปตัดเป็นเสื้อผ้านะครับและอุปกรณ์นุ่มๆอื่นๆต่อไปนะครับกลายเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์นะที่ช่วยโลกจัดการกับปัญหาขยะพลาสติกได้ด้วยนะครับ